เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ ได้ยินพระสุรเสียง ตอนที่หนึ่ง ข้อพระคำหลัก มัทธิว บทที่สามข้อที่สิบหกถึงสิบเจ็ด สิบหก เมื่อพระองค์ทรงรับบัพติศมาแล้วก็เสด็จขึ้นจากน้ำ และในทันใดนั้นฟ้าก็แหวกออก และพระองค์ทรงเห็นพระวิญญาณของพระเจ้าเสด็จลงมาดุจนกพิราบสถิตบนพระองค์ สิบเจ็ด และนี่แน่ มีพระสุรเสียงตรัสจากฟ้าสวรรค์ว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก อ่านพระคัมภีร์ ปฐมกาล บทที่หนึ่งข้อที่สองถึงสาม สอง แผ่นดินก็ร้างและว่างเปล่า ความมืดอยู่เหนือน้ำ และพระวิญญาณของพระเจ้าทรงปกอยู่เหนือน้ำนั้น สาม พระเจ้าตรัสว่า จงเกิดความสว่าง ความสว่างก็เกิดขึ้น เนื้อหา ครั้งแรกที่พระเจ้าตรัสในพระคัมภีร์คือในการอ่านพระคัมภีร์วันนี้ เพื่อที่จะเข้าใจถึงสิ่งที่พระเจ้าต้องตรัสกับท่าน ท่านต้องศึกษาข้อความนั้นอย่างละเอียดถี่ถ้วน ก่อนที่พระองค์จะตรัส พระวิญญาณของพระเจ้าได้เสด็จไปทั่วแผ่นดินโลก นั่นหมายความว่าพระเจ้าทรงตรัสทุกครั้งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกระทำการ หากท่านต้องการฟังพระสุรเสียงจากพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องทรงกระทำการอยู่รอบตัวท่าน เมื่อท่านรู้วิธีปลุกเร้าพระองค์ในตัวท่าน ท่านจะได้ยินจากพระองค์อยู่เสมอ ผมได้ยินจากพระเจ้าบ่อยครั้งเมื่อผมเทศนา เพราะโดยปกติ ก่อนที่ผมจะขึ้นไปบนธรรมาสน์เพื่อรับใช้ ผู้ร่วมนมัสการจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการนมัสการพระเจ้า จากนั้น เมื่อผมขึ้นไปบนธรรมาสน์ ผมจะยังคงนมัสการและสรรเสริญพระเจ้าต่อไป เมื่อผมเสร็จสิ้น และถึงเวลาเทศนา พระวิญญาณของพระเจ้าจะสถิตอยู่ทั่วทั้งสถานที่ และพระองค์จะเริ่มตรัสกับผม ผู้รับใช้ที่ไม่ได้รับคำตรัสจากพระเจ้าจะลำบาก เพราะการได้ยินพระสุรเสียงจากพระเจ้าทำให้การรับใช้เป็นเรื่องง่าย พระเจ้าจะบอกท่านนะว่าอะไรควรทำและไม่ควรทำอะไร เพื่อที่ท่านจะได้ไม่เสียเวลาและทรัพยากร ตัวอย่างเช่น หากผมต้องการเป็นเจ้าภาพจัดงานประกาศข่าวประเสริฐในสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ผมก็จะถามพระองค์ว่า พ่อครับ ผมควรไปไหม ถ้าพระองค์ตรัสว่า ไม่ ผมก็รู้ว่าการไปที่นั่นเป็นการเสียเวลา ผู้รับใช้บางคนไปรับใช้ในสถานที่ต่างๆ โดยไม่ได้รับฟังจากพระเจ้าก่อน อย่างไรก็ตาม เมื่อพวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานกับความยากลำบากและการข่มเหงที่ไม่จำเป็น พวกเขาจะอ้างว่าพวกเขากำลังทนทุกข์เพื่อพระเยซู แต่ความจริงเขากำลังเสียทรัพยากรไปโดยไม่จำเป็น บางคนอาจกล่าวว่าเนื่องจากพระคัมภีร์สั่งสอนผู้เชื่อให้ประกาศข่าวประเสริฐแก่ทุกชาติ พวกเขาจึงสร้างคริสตจักรในสถานที่เฉพาะ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ทูลถามพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ และพระองค์ก็ไม่ได้ทรงสั่งสอนพวกเขาโดยเฉพาะก็ตาม ท้ายที่สุด พวกเขาอาจประสบปัญหาขาดแคลนเงินทุนที่จำเป็นในการบริหารคริสตจักร และพวกเขาจะเริ่มมองหาคนที่พวกเขาสามารถชักจูงให้บริจาคเงินให้พวกเขาได้ ท่านที่รัก การฟังพระเจ้าและการเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์จะทำให้ท่านเป็นศูนย์กลางของแผนการและการจัดเตรียมของพระองค์เสมอ แม้ในยามยากลำบาก ตราบใดที่ท่านดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์จะทรงนำท่านผ่านพ้นไปได้ จงสร้างบรรยากาศให้พระองค์ดำเนินชีวิตท่านอย่างสม่ำเสมอ และพระองค์จะนำท่านไปสู่อาณาจักรที่สูงขึ้นแห่งพระคุณและพระสิริของพระองค์ตลอดไป ประเด็นสำคัญ พระเจ้าจะตรัสกับท่านเสมอเมื่อท่านรู้วิธีกระตุ้นพระวิญญาณของพระองค์ในตัวท่าน